คุณเคยได้ยินเรื่องเมือง Taxila ไหมครับ ด้วยความอยากรู้ว่าเมือง Taxila นั้นคืออะไร ผมจึงค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต และนำมาเล่าในวันนี้ครับ Taxila เป็นเมืองโบราณอยู่ในแคว้นคันธาระ ในชมพูทวีปในโลกของอดีต ปัจจุบันเมือง Taxila เป็นโบราณสถานที่เป็นมรดกโลกนะครับ ซึ่งอยู่ในประเทศปากีสถานนะครับ ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงอิสลามบัด ปัจจุบันนะครับ Taxila เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ เป็นลักษณะเมืองโบราณที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกนะครับ ส่วนในโลกอดีตนั้นเนี่ย Taxila เป็นที่ที่มีการเล่าเรียนศิลปะศึกษาในแขนงต่างๆนะครับ โดยสำนักอาจารย์ทิศาปาโมกข์ นะครับ ซึ่งเวลาเราอ่านหรือดูเกี่ยวกับเรื่องชาดก หรือว่าเกี่ยวกับ จักรจักรวงศ์วงศ์นะครับ ละครจักรจักรวงศ์เราก็ได้ได้ยินคำว่าไปเมือง Taxila ไปร่ำเรียนนะครับ ไปเรียนกับอาจารย์ทิศาปาโมกข์พวกนี้นะครับ ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วนะครับ เมือง Taxila เนี่ยมีมาก่อนตั้งแต่ ก่อนสมัยพุทธกาลนะครับ แล้วก็ต่อมาหลังพุทธกาลเนี่ยเมือง Taxila เนี่ยก็ได้รับอิทธิพลทางด้านพุทธศาสนานะครับ จนเป็นส่วนหนึ่ง ของ เอ่อ ศูนย์การเผยแพร่ของพุทธศาสนาในช่วงนั้น แล้วก็ทำให้เกิดศิลปะที่เราเรียกว่าศิลปะคันธาระ ซึ่งได้รับอิทธิพลจากศิลปะกรีกโดยตรงนะครับ ซึ่งต่อมาใน เมือง Taxila นะครับ ก็ได้รับความเสื่อมแล้วก็ถูกทำลายลงนะครับ โดยกองทัพภายนอกนะครับ ที่เข้ามาในช่วงเวลานั้นนะครับ แล้วก็ ทำให้ Taxila ไม่สามารถฟื้นขึ้นมาอีกเลย กลายเป็นเพียงเมืองโบราณ จากข้อมูลที่ผมได้อ่าน แล้วก็ข้อมูลภาพในอินเทอร์เน็ต ผมจึงนำมาเป็นแรงบันดาลใจสำคัญเลยครับ ในการวาดภาพจิตรกรรม เมือง Taxila ในความรู้สึกของผม นะครับ โดยครั้งนี้ผมใช้เทคนิค อะคริลิก เขียนบน แคนวาส โดยใช้วิธีตัดเส้นก่อน ซึ่งเป็นสไตล์ส่วนตัว แล้วจึงระบายสีลงไป ตามพื้นที่ว่างในภาพ ค่อยๆเติม ค่อยๆสร้าง แต่ละส่วนทีละนิด ไปดูกันเลยนะครับ ว่า ผลงานที่สำเร็จ ในชิ้นนี้จะมีลักษณะเป็นยังไง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้ เหมือนเราไปเที่ยว แล้วย้อนอดีตดูเมืองตักศิลาเลยนะครับ ส่วนใครสนใจข้อมูลเกี่ยวกับเมืองตักศิลาก็สามารถหาข้อมูลได้นะครับ ใน อินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็สามารถ หาอ่านได้ในหนังสือหรือว่าข้อมูลต่างๆนะครับ ที่มีอยู่มากมายนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ